ใจมันเต้นตักตึก ใจมันเลยคิดนึก ใจก็เลยนึกรัก ใจมันเต้นตักตึก
เจอเธออีกแล้วแค่
Siri Danai Udomchoke from Thailand versus Albert
น้องอาจารย์ไม่มีอะไรขายเลย
ขอความกรุณา
มันเป็นอย่างนี้ ไม่รู้เป็นไง พอเป็นอย่างนี้ใจฉันมันสบาย เลือดรับผสมเลือดลมฉีดไว้ให้ล้นหัวใจ ยังไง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 ใจฉันก็ต้องหวั่นไหว
ใจมันเต้นตักตึก ใจมันเลยคิดนึก ใจก็เลยนึกรัก ใจมันเต้นตักตึก
ปักไข่ผมกับตนาย เดี๋ยวไปถ่ายตรงตลอดนะลงไปสัมภาษณ์ นอกเหรอ
เขาให้ไปถ่ายที่ดันหลอกอะค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปถ่ายตรงตลอดนะลงไปสัมภาษณ์ นอกเหรอ
เขาให้ไปถ่ายที่ดันหลอกอะค่ะ